มีกว่าวะ
ตายไงล่ะจุกสิพี่
เฮ้ย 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 what the fuck
ลั่น ลั่นลั่น
เมื่อกี้กูเห็นภาพหลอน เฮีย จับแก
นั่นแหละพี่เอ้ย
ดีใจอะไรขนาดนั้น
น่าจะซีทีตัวพี่
ไม่ไหวแล้วเลือด
พี่โฟอยู่นี่อยู่บานาน่า
โอ้โห
แอบเลยพี่
ซีทีพี่อย่าออฟ กูก็ยืนมองเอ๊ะอะไรมันดิ้นอยู่ตรงนั้นวะ ไม่ยิงมันตุ้มหลบเลย มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ออฟสอง ออฟทั้งคู่เลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหมึงจะเทพไปไหนเนี่ย กระโดดยิง
เคนี่เอสไอ้สัส
พีบีสัตว์
มึงเล่นกี่เกมแล้วกูว่า
โอ้โหมึงจะเทพไปไหนเนี่ย
กูไม่อัดก็ได้
เฮ้ย น้องทำแล้วตอนนี้จะแจกตังค์ตอนนี้
อย่าแจกตังค์อย่าแจกตังค์อย่า อย่า
ไม่ดีอะไร
อย่า
กูเข้าอยู่
มึงเลิกได้แล้วเค
ไม่มี เลิกอะไรพี่
มึงเลิกได้แล้วไอ้สัตว์
เลิกอะไรพี่
อย่าเลิกเล่นได้แล้วมึงอะ
อ๋อ ผมก็เลิกอยู่
ไอ้เหี้ย
นี่เลิกแล้ว
นั่นนึงนะทำไม
โอ้ยมันมาแล้ว
กูเตือนมึงแล้ว
แอร์ไม่เย็นเลยวะไอ้เหี้ยกูเปิดพัดลมดีกว่าไอ้สัส
ไม่ก็มึงดีดไงร่างกายมึงเลยร้อน
อ๋อ
ใช่เหรอวะ
กูร้อน
มึงดีดไง
กูร้อนแล้ว อันนึง อ๋อ
เหี้ยเออ setting กูตั้งแล้ว
มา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 มึงมามึงมา
เหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ย นี่คืออาการของคนเมายา
ก๊อกกู
ตำรวจครับช่วย
ก๊อกน้ำ
ตรวจฉี่หน่อยฮะ ถ้าทางจะพีค
ก๊อกน้ำสัน
แล้วแม่งอยู่สีม่วงด้วยนะ
มาประมาณ2 กิโล
เยี่ยวม่วงไอ้สัส
อาเบะอาเบะอาเบะ
เยี่ยวม่วง
เยี่ยวม่วง
Nothing can hold me back เย่ ตุกะ ก๊อกกู ยา
เฮ้ยหายไปเลยเค อยู่นี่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 
โอ้ยปิงขึ้นอีกละไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเข้าบีแล้วพี่ แม่ย้อยหาก๊อกกันเนี่ย เวลาต้องแพลตฟอร์มต้องหมุนแบบ
tunnel ระวัง tunnel
โอ้
360 องศาด้วย
แล้วมึง plant for short เพื่อ มันอยู่ tunnel มันอาจจะมาช็อตก็ได้นะ
ตั้งแมงผี
ขอ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ยังแมงผี
ขอ
มาดิสิ
Flashbang
โอ้ยปิงขึ้นตอนเดินคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ป้าเยอะป้าเยอะป้าเยอะ
Flashbang
ไปไหนไปไหน
ตาตัว
ดูเสียงไอ้เหี้ย
หัวระเบิดไอ้เหี้ย
มันจะเป็นเพราะคนอยู่
ไอ้เหี้ย ดันลองจะเป็นไงวะ
ข้ามไปตัว
ไหวเหรอมันไกลไปปะ
ขอไอ้ลูกแดง
ไอ้เหี้ยแก๊งโคตรเถื่อน
I want to apologize I'm you in my eye โอ้ยโอ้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 
แม่เคยด่าไหมเนี่ย เดินมาตบหัวเพี้ย
ลูกพูดเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
โดนบ่อยสัส
มิดแล้ว
สโมกลองด้วย
ไม่พี่สโมกไว้กลัววิ่งตาม
ลองซีทีนั่น
ปิดเหี้ยเลยดิเค
เฮ้ยแม็กเซเว่นปืนโอพี
เอาแล้วไปถู
ปืนไอ้เหี้ยเคเนาะ
อย่าดูถูกปืนนี้พี่
เออ
ผมแสดงฤทธิ์มาแล้วถามพี่เจมดูได้เลย
ไป
กูไม่ได้ดูถูกกูแค่โอ้โห
กูโอ้โหอีก
ในซ้ายตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยดังมาตอนไหนวะ
รอแม่งเลยพี่ออฟ
อ้าวไอ้เชี่ยไอ้ลอง
รอด
เป็นไงปืนนี้เผยฤทธิ์มาแล้วพี่
โคแบบ
ถามพี่เซมดู
โอ้ยโอ้ยไอ้ใส่สองตัวเลยดิ
What the fuck ไปดูทันเนลหน่อยดูทันเนลหน่อย
ในใจสองตัวเลยนี่
ไปดูมิดไปดูมิด
โอ้ดิใจสองตัวเลยดี
ลบ
โอ้
พี่ปาเน็ตป่ะ
โอ้ยในไซส์มี
กลับเลยพี่ ไปบีดีกว่าไหม เธอดูดกัญชาที่มากันเนี่ย
เพลงนี้แม่มึงร้องกล่อมตอนนอนใช่ไหม
เกียรใช้แล้ว
โอเคตีจมูก
ไอ้เหี้ย
มีปืนไอ้สัส ช็อตตัวหนึ่ง โอ้โหขอออฟดิ
โอ้โห โอ้โห
คนต้องมี
MVP
กูเห็น
แม่งแฟดไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคพวกเรา
ขี้แจ๊กอะ
ขี้
โอเคพวกเราอีโค
ขี้แก๊กแก๊กอะคือเหี้ยอะไรวะ
คุยหนูแม่งเอ้ย
มึงยิงเขาไม่โดนเลยสัส ไม่ต้องไปด่าใครเลย
อีชายหนุ่ย
ไอ้เหี้ยมึง แบบที่สองเออ
อีกหนึ่งโลโล
เต็มเมื่อกี้ยิงโดน
ออฟโลออฟโลพี่ออฟโล
โดน
ออฟโลโล
อย่าลนอย่าลนมัน
กูรู้อยู่ เหี้ย
เฮ้ย
มาก็ยัดแม่ยัดหมอยควยพองตายสัตว์
โน
ไอเลือดเยอะๆนี่ยิงโดนดีจังเลย
อุ้ย
โอ้ยทันโน่ทันตัวหนึ่ง50 50 50
นั่นนึงนะขอไป
50เซม
ผมเลือดเหลือ4พี่ใจเย็น
อุ้ยแต่มัน50
อ๋อ
เออ มีอีกตัวหนึ่งทันโน่
ไอ้ทันแล้ว
ไฮนูนเลยพี่ไฮนูนไฮนูนไฮนูน
ดูท่าจะเจ็บ
ตัวนึง
You know what I'm talking about
แฟตทีถึงสวรรค์
กูไม่ไปละ
ซ้ายขวา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ซ้ายซ้ายเอ้ยไว้ไว้
เฮ้ย อ้าว อะไรคิด
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยข้าศึกบุก
สุดบุก
ไม่ไหวแล้ว
Please
กูต้องไป
อย่า
อย่าเคเล่นเกมก่อน
เต็มพร้อมหน่อย
ข้าศึกบุกไม่ได้ต้องตอนนี้
มึงจะต้องฆ่าข้าศึกไอ้สัส
มึงเจาะรูก่อนก็ได้
ขวดน้ำขวดน้
อะไรก็ได้ตอนนี้ห้ามขาดห้ามลาห้ามตาย
ำไอ้เคเงียบไปแล้วอ่ะ สงสัยแบบจะใช้พลังงานให้น้อยที่สุด
ขวามีก็โลทันมี
ถ้าเกิดมันพูดปุ๊บมันจะปลิด
เร็วพี่16 6เร็วๆพี่
พูดปุ๊บมันจะบลิดไอ้สัตว์
ไอสัตว์40 40
โลทันสองตัว
40
ใจเย็นเค ไม่ใช้พลังงานเยอะไม่ได้ เดี๋ยวแม่งเล็ดไอ้สัตว์
มึง surrender เลยก็ได้
เมื่อกี้มันอยู่ในประตูแล้วกูยิงไม่โดน
โอ้ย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 เฮียบุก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 
อ๋อนี่
ยอด
อ๋อกูยืนเล่นแล้วเนี่ยเฮีย
กูเลย
อุ้ย
ยืนแล้วเก่งตูดไอ้สัตว์
อย่า
สุดท้ายแล้วเคสุดท้ายแล้ว
ไว้ใจพวกพี่อะ ผมไว้ใจพวกพี่เอาผมไป
สองออฟแล้วปวดขี้เหงื่อแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าให้
ข้ามเลยเรา
เข้าโลทันแน่เลย
เข้าไอ้นี่แล้วมันเข้าบีแล้วพี่เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว ไอ้เหี้ยเคกูสเปนบอดเลย
<laughs> ไปขี้เลยสัตว์
ขี้แตก
เค เชี่ยลูกโป
แต่ผมค่อยๆ
เมื่อก่อนกูก็มี
ยิงโดน
แต่ผมลบไป
แคส game อะลบไปหมดแล้ว
ครับสวัสดีครับผมเซมนะครับวันนี้ผมจะ
สวัสดีครับผมเซมเอ็กเซนไฟเออร์ ผิดรายการ
สวัสดีครับผมคุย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 
เอ้า
ตอนมาหาเราเดี๋ยว
แปดโดนมันเองนะ
สวัสดีครับ จากวันนี้สวนเกษตรดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวนเกษตรดีๆนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเก็บพริกนะ
รายการเหี้ยแล้วว่าเกษตรทีวี วันนี้จะพาทุกคนไปปลูกถั่วกันนะครับ
ตอนนี้นะครับก็คือการแบกิวเกมมิ่งนะครับตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมปลูกข้าจระเข้ครับ
อุ๊ย ตื่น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 
โลนะครับ60นะครับ 60นะครับ60
พอเงี้ย
ผลเหี้ย
60นะครับตัวนั้นนะครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยพอเงี้ยกูถึงอยากเล่นนี่ไงสเกลอ่ะ
ดีมากครับตอนนี้นะครับก็ เราจะมาเก็บพริกที่ A site นะครับ ตอนนี้มีพริกอยู่ตรง B 1ตัวนะฮะแล้วก็มีพริก
ในไซส์ในไซส์
ฟอสตัวหนึ่ง
ในควอด1ตัวนะฮะ
นั่นอ่ะเออ
ใครได้ไปเก็บพริกให้หน่อยครับ
โอ้ยฟอร์ดเฮ้ย ก่อนที่บีมันจะมาเฮ้ย
พี่มิกช้าเลยครับเก็บพริกนั่นแหละครับพริกล่วงไปแล้ว
อ้าว
อ้าวหลุดแม่งเลย
อ้าวพริกหลุดไอ้สัส
พลิกหลุด
30 นาทีด้วย
ไอ้กากไอ้เหี้ยไอ้พริกกาก
ได้รออะไร
หืม
ไอ้กูจน
ฮะโจรก็ขายตูดดิพี่อยากรู้ เดี๋ยวนี้ขายตูดมันได้เงินเยอะนะ
เออเคยแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้างวะครั้งแรกเค
ฮะผมไม่ขายพี่ผมเห็นเพื่อนขาย
อ๋อแล้วมึงก็ไปซื้อจากเพื่อนใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ซื้อ
แปลกปะวะกินซีเรียลกับโยเกิร์ต
ไม่แปลกครับ
ไม่แปลก
แต่มัน
ถ้าเป็น
แค่ไม่เหมือนชาวบ้าน
เป็นซีเรียลไอเนี่ยฮันนี่สตาร์
ไม่พี่ถ้าเป็นคนอย่างพี่ไม่แปลกหรอก
เชี่ยเลือดเหลือ16
ของออฟนะ
ให้ผมก่อนพี่
เอ้า What the fuck are you doing?
พี่ขอโทษ
What the fuck?
เอ้า
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้
มันตุ๋ย
โอ้โห
ตั้งใจ
อย่างนี้เลยเหรอ
ปล่อยนะ
ไม่คือเมื่อกี้ตัวพี่ไปเลยเว้ย ทีนี้6,000พี่
กูนึกว่าไม่เข้าตูด
กลับมาโดนพี่เฉย
เต็มเต็มเลยไอ้สัส
พี่ผมขอโทษ มีหรอกเชื่อพี่พี่ตาทิพย์
อุ้ย ไอ้กะหรี่เลือดเหลือ8ยิงไม่โดน
ลากอย่างนี้ไอ้เหี้ยไอ้พองลาก
กูไม่ได้เล่นเลย
อ้าหา
อ้าวหี
แปด
โว้หลบได้ไม่ควาย
โอ้
รักกันเท่าไร
ทุกสิ่งจบแล้ว
เฮ้ย
จบแล้วพี่จบแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นออฟมัน reload ป่ะวะ
โหนี่มาตั้งแต่เอานมมาตั้งแต่เริ่มเกมยังไม่ได้กินเลย
เอานม
ควรจะกินโยเกิร์ต
เอานมมาเอานมเลย
ทาเฮียนะทาน่ะเย็ดลองนมเย็ดลองนม
เพลินเลยเย้ย มาวันนี้นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเย็ดร่องนมนะครับ
รายการเฮียแล้วเนี่ย อะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อเปิดกางเกงแล้วตกใจไง โอ้มันเล็กขนาดนี้วะเนี่ย
พี่เนมโคตรสวยเลย
ขอบใจที่ชมกูทุยไอ้สัตว์ เดี๋ยววันเสาร์ก็จะไปทำนมเพิ่มอยู่
เฮ้ยมีเข้าไปแล้ว
ไม่ตายวะ
โอ้โห อ๋อ
อ้าหี
อ้าว
อ้าว ลืมดูตังค์
โอ้มึงเห็นไหมเพื่อนเราตายเราจะได้ปืนเล่นแล้วเว้ย
ตาม
มึงเบียดเบียดมันหน่อยยืนเบียดเบียดมันเดี๋ยวมันโยกไม่ได้เฮียตาย
โดดกูเหลือ9 หาน
ไปแล้วนะครับตอนนี้สารคดีสัตว์โลกตุ้ยนุ้ย
เลยไปสู้คนนะครับแล้วก็อยู่กับสารคดีสัตว์โลกคือเฮียอะไรวะ
โอ้โหออฟแม่งสา
เฮ้ยอย่า
โอ้โห
มามึงว่ะเฮ้ยมามึง
บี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 บาเลยพี่
มาแล้วหีเมม
ไอ้เหี้ย FPS ตก เฮ้ย เท่าไหร่วะ92
โอ้โหแล้วโล
ห้องหนึ่ง
เนตเลยเนตโอ้อ้าวอยู่หลังบันได
บันไดมาตรงบันไดตรงบันไดตรงบันไดตรงซ่องบันไดอ่ะ
เนตเลย
ช่องบันไดช่องบันได
เนตเลยโอ้ชิบหายช่องบันได83
ไม่มีเน็ต
83
ระวังอ๋อลงมาแล้ว
เข้าไปพร้อมกันอ่ะไอ้เหี้ย
สวย
นั่นแหละ easy easy สัตว์
ขวาใกล้แหละไอ้ตรงจุดโดดอะจุดโดดคุกกี้อะ
เฮ้ยดูซีดีหน่อยดูซีดีหน่อย
ช็อต
จอดไกลแล้วจอดเข้าใกล้แล้ว
ช็อตปะ
เอาโอเค
ช็อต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 
ไป เนตเลยค่ะมีเนตเลย70 70
ไม่มีไอ้สัตว์
เอ้ยเย็นไปเลย
ดีจังวะ
กูเอา M4 ใหญ่มาส่งแล้วไอ้สัตว์
ไหน M4 thank you
หลวงพ่อโต M4 ใหญ่
ธรรมะชโย M4 ใหญ่
ขอปืนเธอหน่อย
ฮะ
หลวงพ่อโต M4 ใหญ่เว้ยไอ้สัตว์
ขอปืนเธอหน่อย
อ๋อ
จอโคตรชอบชื่อเลย
K2 หลวงพ่อโต M4 ใหญ่
เร็วปูดระเบิดขวด
อะไร ลำเนเกฟอะไรของมึงอีกนะแมตช์ที่แล้วนะ
จตุคามรามเนเกฟ
จะดู ปะดาบวกปะดา
ไอ้เชี่ยตกใจ
ปูดระเบิดขวด
ไอเบล
เบลตายห่า ตาย
ยากลมแดดเน่ ไม่ได้แดกพี่หรอก
เบลบูทเบลปูดระเบิดขวด
ดีเค
เฮ้ย
พี่เนมตอบหน่อยพี่เนมตอบหน่อย
ไหน
อันนี้ M4 เล็กอะไม่ใหญ่อะ
เอ้าไม่ใช่ว่าไม่เคยใหญ่อยู่แล้วเหรอ
เขว
โอ้
สัตว์ห้อยแม่งเลยแต่สงครามรามในเกมไอ้เหี้ย
เขวเลย ถึงก็เขวเลยทีเดียว
หลับในเกมอ่ะ
จตุคามรามในเกม
ปืน เฮ้ยถัง
ว่า
ลำในเกมเอาไม่ใช่ลำในเกม
ออฟถังออฟถังอย่าออฟถังออฟถังอย่าว่าง โอเคในเก็บ
เคเข้าเหรอ เข้าได้เปล่า กูกลับเลยสัตว์
U S O
เฮ้ยกา
ค่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งออกมาตุ้มเลย
กล่องพี่กล่องเฮ้ยเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังเดี๋ยว
หลังหลังหลัง
พี่เนมหลังพี่เนมหลังต้นหนึ่งหลังต้นหนึ่งตรงประตู เกลียดชื่อว่ะ
ตี
เอา
โอเคเดียส เว้ยตัวอยู่ในบีเหรอมึงเชื่อเปล่า
ไม่มีอ่ะเชื่อป่ะ มิดหนึ่งมิดหนึ่งเอไซส์สอง
วางแม่งเลยเอาตังค์ไอ้สัตว์
เออระวังง่ายพี่ไปอยู่ทันเนลอ่ะมองง่าย
ไม่กล้ารีโหลดอะกวนไม้อ่ะนั่นอยู่ข้าง
ทันเนลมีมาแน่นอน เฮ้ย
มีตัวหนึ่งละ
ล่างตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
เลี้ยวแม่งดิไปดูเดี๋ยวก่อน เห็นเปล่า
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอีกตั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 วไม่ใช่ เร็ว
มันทำเป้ามันทำเหี้ยเลยวะเกมเนี่ย เมื่อกี้กูว่ากดลงแล้วนะ
แล้วไฟตกกลางหน้าวัตโอ
ซ้ายมือตัวหนึ่งซ้ายมือตัวหนึ่งไอ้ลอง
ถอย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  R8 มาแล้ว
โอ๊ย โอ้ฟักสุดยอดเลยเค
เลือกคีย์ว่ะ
มึงยิงมันเร็วกว่านี้เลยได้สัตว์
อ้าว my friend
ซ้ายมือ
เออเอาว่ะเออเอาว่ะไอ้
เอยลองมั้ง
โอ้ย
ลอง
ลองลองลองขวาลองขวา
ขวาขวา
ล่างขวา
ไม่ใครอะไรวะเนี่ย เอยลองเลยสัตว์
เฮ้ยอย่า
ขึ้นน้ำลองขึ้นน้ำ
What the fuck
โอ้
ทึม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  ดนตรีประกอบไอ้สัส
ปิกาจู
ไอ้เหี้ย
ดูพ่อ
โคตรน่ารัก
นี่กระจูพ่อเอาดิสัส
โอ้ยเชี่ยดิกาพ่อ
มือสั่นเลยทีเดียว
highway catwalk catwalk แมวเดินแมวเดิน
ไฮเวย์ที่หน้าไฮเวย์คนละด่างกันไฮเวย์นั่นมันดีวะ
เรื่องของแมวเลยสัส
แล้วไม่ดูแมวเดินเลยชิบหายพี่ ไม่ดูแมวเดิน แมวเดิน
นี่แมวเดิน
แมว แมว
เฮ้ย MC ใหญ่วะพี่
มันหลอกมันหลอกอ้าว
M4 ใหญ่วะพี่
เฮีย
อ้าว เอา
วะ
ตัวสุดท้ายออฟตัวสุดท้ายออฟ
Come on
ลาสกายออปเปอร์
เอ้ยเก็บออฟไอ้เก็บ M4 ใหญ่ไว้ผม
เออ กูรู้
<laughs>
ดูติ๊กเกอร์ด้วย
แต่มึงใจเย็นก่อนนะ
ดูติ๊กเกอร์ด้วย
tunnel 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 tunnel
อันน่าโรนัล
J H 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 J H
เออเป็นไงหลวงพ่อ
อยากได้ออฟอ่ะ เก็บไปสัตว์
เอา M4
<laughs> กูอยากเล่นออฟอ่ะ
น้อย
เอา M4 กู
เออ บูช็อตหน่อยบูช็อตหน่อยพี่เนมบูช็อตหน่อย
ใช้ฟาร์มาสกวนอิมก็ได้เฮีย
เดี๋ยวพี่วิ่งไปดักลอง
ฟาร์มาก่อนเด็
เฮ้ยสักคนเฮ้ยสักคนบูช็อตผมหน่อย
อะไรนะ
ใช้ฟาร์มาสกวนอิมไอ้สัตว์
กด
<laughs> ป่ามากวนอิมไม่เหี้ย
กูจุกแน่เลยเคกูเรียกว่า อ้วอ้วอ้ว
เฮ้ยทำไมไม่เห็นวะ
ไอ้
เป็นไงฟาร์มาสกวนอิม
เอ็ลองเข้าไออิมไม่เหี้ย ระวังเกกันเกกัน
AK พระรามเก้าไอ้สัตว์
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะอะไรฮะ
วะ
เฮ้ยเกิด
ควยเลยปิกาจู
ไอ้ เอเคพระรามเก้าไอ้เหี้ย
ขอคำนะ
โอ้
MVP ว่ะ MVP
ไอ้เหี้ย
เหี้ย ข้างบ้านด่ากูแล้วสัตว์ สักพักพี่ได้จดหมายเหมือนพิมพ์ริพาย
ไงออกไป
ขอไปขอไอ้เคจะส่องออฟตรงไหน
เกินออก
ฮะ ฮะ
เอาไม่ใช่เคอ่ะใครถือออฟวะไอ้เหี้ย
ได้ผมไม่ได้เล่นฮอป
อ๋อไอ้เหี้ยกูเห็นเคไปเสร็จกูก็เลยเหี้ยเค
เย็ดแหม กัดความอยู่มิด เก็บดิ
มือสั่นเลยทีเดียว
ทำไมขาดของ ใครสตาร์ทรถไถไว้เฮีย
จัดไป
ดอกทอง
โอ้กลัวอะไร
อะไรนะซาไก
จัดไปจัดไป
สกาย
ก็มึงอะ
ซาไก
สกาย จบตอนนี้ไปเล่นไมค์คราฟว่ากูเปลือกปวดคอเนี่ย
คิดมากกลัวอะไรกูมีบีฮอป
เฮ้ยนี่ไงสัตว์เอ้ยคิดมากกลัวอะไร
นี่ไงบีออฟ
เพื่อนดาวไปหนึ่งคนนั่นนี่เฮีย Enemy down enemy down come on
ไอ้เหี้ย
Get some kill you faggot
มึงสนใจไปภาคฮอนไหม
No Oh we have oh my god one push one up one upper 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 long go
เขารู้สึกแบบฝั่งเรากระโดดอะ
อ้าวบ้านสู้ปะล่ะบ้านสู้ปะล่ะเอาปะล่ะบ้านเอาปะล่ะ
โอ้ยลอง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 
ลองแตกไอ้สัตว์
Long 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 come on bitch some kill some kill motherfucker yeah boy yes
โอ้ย
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
yes baby
เห็นไหมล่ะ
ดับของดับของดับของ
โอ้โห
เย้
ก
ดับไล่ดับูไล่
ไอสัตว์กูของกู
กู
เอา
ของกูของกู โอ้ใจเย็น
City shining bright.